ตัวอย่าง ประกาศคนที่ได้คะแนนสูงสุดวันนี้ก็คือ เด็กชายเลสเย้ ชัยชนะโอ้โหเห็นไหม อุ้ยเธอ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 อะไรเหรอเฮ้ยอะไรอะเลสมันขี้โม้เฮ้ยใช่มันขี้โม้ด้วยเฮ้ยทำไงดีอะเฮ้ยเลสมันขี้โม้ทำไงดีอะไม่รู้สิ เราต้องแกล้งเลสแล้วปลิง เฮ้ยวันนี้คุณแม่ซื้อป๊อปปี้มาให้ฉัน ไปอวดเพื่อนๆดีกว่าเฮ้ยวันนี้ความงามจริงๆเลยทำอะไรอ่ะก็ดูนี่ไง นี่เธออะไรเหรอฉันน่ะนะมี Pop It ใหญ่สุดในโลกโหเธอน่ะไม่มี จะมาดูถูกทำไมเนี่ยขี้โม้ขี้โม้นี่มาแซวอีกอะไรฉันก็มีแบบนี้ฉันก็มีด้วย เวลาไปโรงเรียน เฮ้ยวันนี้ฉันนั่งข้างหน้าดีกว่าอ่ะเธอสวัสดีเออสวัสดีเธอมาแต่เช้าเลยนะ อ่านักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบกันนะคะอุ้ย นี่ทำไมมาสายกัน เราไม่มาสายกันแล้วเราโตแล้วเราอยู่มัธยมอ่ะเดี๋ยวคุณครูแจกข้อสอบนะคะ แค่ อ่ะเอาไปทำค่ะ ประกาศผลสอบอ่ะนักเรียนคะวันนี้ฮะเราจะพาเราจะประกาศผลสอบนะคะประกาศผลสอบวันนี้ฮะก็คือเด็กชายเล็กเห็นไหมทุกคนฉันบอกเลยว่าฉันอ่านหนังสือโอ้โหเธอมันแม่โอ้ยใช่ขี้โม้โอ้ยยังไงดีอ่ะโอ้ยโอ้ยมันขี้โม้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาประกาศอีกรอบนึงคะคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดก็คือเอเลี่ยนนะคะ นะคะ หุยฉันเกือบเต็มแล้วได้แค่ยี่สิบห้าเองฉันได้ยี่สิบหกเต็มแน่ฉันเกือบอืมได้แล้วว่ะอืมฉันผิดเด้อฉันได้ยี่สิบห้า <laughs> มันก็แบบนี้อ่ะอู้เธอก็ยังไม่เลยปลิง เฮ้ยวันนี้อยู่บ้านกว่านี่เธออยากเอาขนมอะไรไหม เอาสิ เอเลี่ยนจัดไปเลยเอาขนมนอนเอาไป อืมฉันขอยืมด้วย ได้จ้ะเอาไป ไปไปกินกันได้เลย อือหือกินกันดีกว่าแล้วกันอือหือ โอ้ยรถเป็นไรเนี่ยเพราะคุณนั่นแหละขับรถเนี่ย เฮ้ย เป็นอะไรเหรอจ๊ะ ก็ฉันน่ะจะกินขนมอาเลสกินเลยเออ ทำไมมันกัดไม่ขาดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวสิก่อน เนี่ยมันอะไรกันเนี่ย เนี่ยมันหนอน อะเป็นกระบือเหรอ <laughs> สุดท้ายก็จะเป็นกระบือกระบือมั้งกระบือว่าไหนมันขวิด เออไม่เข้าใจ เขาบอกว่าถ้ากระบือขวิดเนี่ยก็ต้องไล่กับดัก นี่พวกเธอมาแล้วอะไรเหรอนี่พวกเธอฉันจะมีอะไรบอกให้นะฉันได้ของเล่น เล่นเลโก้ แล้วมันไม่ตกเหรอไม่ตกหรอกปะเลสเพราะเราคือแก๊งขี้ขโมยแห่งเศร้าสุดป่วน และฉัน อ่ะมาสิ บวงหนึ่ง กระต่ายเป็นแก๊งสาวสาวสไปซี่ โอ้โห เกมแบบนี้ก็หล่อด้วย เท่แบบนี้ก็หล่อด้วยปริง สนุกไหมคะคุณผู้ชมหนังสั้นหรรษาตอนตอน ตอนซีรี่ย์เพื่อน ep ที่หกตอนตอนเพื่อนขี้แซวก่อนจะจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะก็คือ มิสเตอร์ฟักทองเนี่ยขี้โม้ได้ของเล่นอะไร ไม่รู้ยังจะถามไปเลยไป เออคิดคิดคิดจะคิดได้อีกนานไหมเออไม่คิด อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ